สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ThannThann อยู่ใน map Livetopia เช่นเคย ทาง Livetopia เขาได้ UPDATE บ้านมาใหม่นะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันค่ะ ว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหน และจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ไปชมค่ะ แต่นะ แป๊บหนึ่งทุกคนเนี่ยอย่าลืมนะ วันนี้นะคะThannThann เนี่ยมีน้อง เอฟ ซี มาหาThannThann ถึง สี่ คนทีเดียวเชียวอ่ะน้องคนนี้นะคะบอกว่าฝากกดติดตามด้วยนะคะ น้องพิกจี้เยสนะคะ นี่แล้วก็มีน้องแพตตี้นะคะ น้องแพตตี้แล้วก็อ่ามีน้องเบคอนนะคะ โอเคงั้นเราไปดูกันค่ะว่า จะสวยงามขนาดไหน แล้วก็อีกคนนึงนะคะ อยู่บนเครื่องบินนี่เอง <laughs> อุ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs> อ่ะเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เมื่อนอกบ้านเนี่ยก็จะมีเป็นน้ำพุนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะ อ่าใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะ แล้วก็มีเป็นน้ำพุนะคะ นี่แล้วก็ มีเป็นต้นคริสต์มาสนะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ เหมือนจะเป็นอ่างานฝีมือนะ เหมือนจะเป็นงานมือนะคะ handmade เนาะโอ้ ดูที่ทำอาหารสิคะ โอ้โห อุ๊ยคนนี้ทำอะไรเนี่ยหืดูสิโอ้น่ากินมากๆเลยอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ห้องครัวขนาดย่อมๆนะคะ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะ ก็จะแบบไม่ให้แสงมันเข้ามานะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากดูวิวก็เปิดได้นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้หนังสือนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่อ่านหนังสือหรือไม่ก็นั่งคุยกันได้ แต่ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะ มันคือตู้หนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันมีทุกบ้านเลยนะ ตรงนี้นะคะโอ้ น้องแพตตี้ทำอาหารให้พี่ทันกินอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องอะไรเอ่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่ทันจะมากินนะคะ ก็เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ สามารถนั่งได้ถึงหกคนเลยอ่าเดี๋ยวเราก็เดินมาตรงนี้นะคะโอ้จอทีวีใหญ่มากค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนั่นเองอ่ะ โอ้น้องเพตตี้เนี่ยเก่งด้านอาหารแล้วก็ยังมาเก่งด้านเปียโนด้วยนะเนี่ย <laughs> อ่ะงั้นเราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้หนังสืออีกเช่นเคย อุ๊ย มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเสื้อเสื้อกันถึงในบ้านเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ฟึบ แล้วก็เดินขึ้นบันไดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นสองนะ เปิดปิดเทียนได้นะคะ แล้วก็นี้ก็นั่งชมวิว นั่งอ่านหนังสือ นั่งทำนั่นทำนี่ได้นะคะ อ่า แล้วก็มีตู้หนังสืออีกแล้วอ่ะ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือโอ้โอ้ให้พี่เข้าไป โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อ่า เป็น เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนน่ารักมาก เอ๊ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย คลิกเข้ามาดูสิ อ๋อ sandbox นั่นเองนะคะ นี่เราสามารถสุ่มในการสร้างเมืองได้นะ นี่ อันนี้คือ sandbox นะคะ นั่นนั่นก็คืออะไรเอ่ย นั่นก็คือเราสามารถสร้างเมืองของเราได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดชัดเจนได้นะ ฟึบ ยืนยันที่จะเรียกสถานที่ขนาดเล็กทั้งหมดหรือไม่ ฟึบ เราก็จะให้มันหมดเลยนะคะ แล้วก็สุ่ม สุ่มก็ยืนยันของจิ๋วแบบสุ่มนะคะ มันก็จะสร้างเมืองออกมาให้เราเลย ส่วนตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อได้อะทันก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ThannThann Sandbox นะคะ S S A N B O X นะคะ ก็กดกากบาทเลย ThannThann Sandbox นั่นเองอ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็เดินกลับมาเลยอ่ะ เดี๋ยวเราสำรวจบ้านต่อกัน เอา มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ warp กลับมาหน้าบ้านนะคะ ปึ๊บ อุ้ย บ้านยังไม่ loading เลย โอเค loading เสร็จแล้วนะ ปึ๊บ อู้ ปึ๊บ อ่ะ มาชั้นสองนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนั่นเอง เอ๊ะ แล้วทำไมตรงนี้เนี่ยมีแค่ ตัวเหล็กนะคะ แต่ยังไม่มีตัวบัวเลย อืม มีแต่ฝักนะ ยังไม่มีบัวเลยอะ่ะ งั้นเราจะต้องตามหา บัวกันใช่ไหมอ่ะ เอ๊ะ โอ้ ฉันจำได้ว่าห้องนอนตรงนี้เนี่ย มันมีระเบียงอยู่นี่นา ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่มี แต่นั้นถ้าจะตาฝาดนะคะเนี่ย อ่ะ เอาใหม่ นี่ระเบียงอยู่ตรงนี้นั่นเอง อ๋อ น้องบอกว่าให้ตามมานะคะ อ่ะ ขอรีวิวตรงนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มีน้องเป็นน้องเพนกวินอยู่ตรงนี้ด้วย อุ้ย มีน้องเพนกวินอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แถมยังมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ด้วยนะ อุ้ย น้องเพนกวิน อุ้ยจมโต๊ะไปแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็เดินมาตรงนี้ น้องบอกว่าให้มาตรงนี้เนี่ย ตรงระเบียงเนี่ย อ๋อ เราเจอฝักแล้วนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราเจอบัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเลย ขอบคุณน้องพิกจี้เย็ดมากๆเลยนะคะ นี่เราก็เอามาใส่เลยนะคะ ตรงนี้ อ่า เป็นไง ตรงนี้นะคะ อู้ อ่า เราจะต้องหาให้ครบห้าอันนะคะ หาเหรียญนั่นเอง อันที่หนึ่งจะอยู่บนหัวเป็ดนะ ฟึบ อันที่สองจะอยู่หลังหินนะคะ ฟึบ อันที่สามนะคะ ให้เราขึ้นมาตรงชั้นบนนะคะ เป็นอันกลางนะคะ แล้วก็สามารถลงไปหยิบได้ อันที่สี่ก็จะอยู่ในท่อนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทันทันทันอันนี้นะคะ อันที่สี่นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เก็บเลยอ่ะ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ในลูกบอลนะคะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟึบ นี่นะคะ แล้วก็เข้ามาเก็บเลย อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันติดนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ThannThann และน้องๆ เนี่ย ได้ช่วยกันเก็บเหรียญทองให้ครบห้าอัน จนได้กล่องของขวัญมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปเอากันเลย นี่ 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 อุ้ย กระโดดไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร ฟึบ อ่า เราได้เป็นบ้านหลังนี้นะคะ กดตกลงเลยแล้ววางได้เลยนะคะ อ่า งั้นเรามาเล่น เรามาขับเรือกันเถอะ อ่ะ ThannThann จะเอาเป็นเรือลำไหนดี เอาเป็นเรือลำนี้นะคะ อ๋อเขาบอกว่าอ๋อนี่ไง มีใครจะนั่งบ้างขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยใครอยากนั่งบ้างหืม ขึ้นมานั่งเลย หรือว่าให้พี่ขี่คนเดียวพี่ได้ยังได้แล้วค่ะ ได้แล้วน้องขอบคุณมากเลย เอ่อ มานั่งหน่อยค่ะ โอเค ฟืบเรือเรือเรือเอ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 อลอยจะลอยได้ไหมเนี่ยโอ้โอ้ ทำไมพื้นที่มันแคบจังอย่างนี้ทำไมตรงนี้มันแคบจัง <laughs> เฮ้ยมันขับรถมันขับยากมากเลยอ่ะอุ้ย งั้นเราลองอ่าเอาเป็นเรืออย่างอื่นไหม เอ๊ะมีเรืออะไรบ้างนะอุ้ยธนันวาร์ปออกมาเฉยเลยเอาใหม่ เอาใหม่นะคะฟึบอ่ะธนันจะเอาเป็นเรือ เรือลำนี้นะคะ นี่ เรือคายัก นี่ทีนี้เราก็ โอ้ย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 ติดเหงียกกับลูกบอลเฉยเลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เราเหมือนเราจะสนุกมากเลยนะคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ที่ที่ Livetopia ก็ UPDATE มาใหม่ค่ะ ฟึบนี่ ที่ต่อไปนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวท่านพาไปนะคะ นี่ก็คือเราจะต้องอ่ะเราจะต้องเดินออกมานะคะอุ้ยเดินออกมาทางประตูนะ มันจะขี่ม้าไปนะคะ นี่เราก็ขี่ไปเลยนะ ฟิว <laughs> แล้วก็ตรงมานะคะเขาจะอยู่ที่ข้างๆกับคาเฟ่นั่นเอง นะคะนี่ นี่ก็คือ Miniature Showroom นะคะนี่อ่ะงั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเถอะอ่ะ <laughs> ขี่เครื่องบินอีกแล้วเหรอ จะลงมารับพี่เหรอพี่ขอรีวิวก่อนได้ไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็เดินเข้ามาเลยนะคะนี่ก็จะเป็นพวกคอลเลกชันนะคะนี่ เราก็ นี่โอ้เดี๋ยวนั้นให้ชมก่อนนะ ตรงนี้นะคะก็อู้เขาสร้างมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่มีนักบินอวกาศด้วยนะคะ นี่มีแอร์ด้วยนะคะ โอ้ เรียบเลยนะคะแล้วก็มีโมเดลบ้านนะคะนี่ แล้วก็มีโมเดลรถนะคะนี่เลย อ่ะเดี๋ยวเราก็ เดินขึ้นมาดูชั้นสองกันเลย ปึ๊บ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 อ่าเดินขึ้นมาชั้นสองนะนี่ไงตรงนี้เลยเราก็จะได้กับของของขวัญนั่นเองงั้นเราก็เก็บเลย เราได้เป็นต้นไม้นะคะ นี่ ฟึบตรงนี้นะก็จะเป็นพวกคอลเลกชันของหมูหมากาไก่นะคะ <laughs> อ่าตรงนี้ก็จะเป็นรถนะคะนี่แล้วก็เป็นสัตว์นะคะแล้วก็พวกต้นไม้นะถ้านันอยากได้ต้นไม้สองอันนี้มากๆเลยสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากได้ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นโมเดลบ้านนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ThannThann ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย